ขอคนนี้บ้างได้ไหม
สบายเลย
ขอคนนี้บ้าง
จริงหรือไม่ที่คุณชอบไปเที่ยวแถวทองหล่อแล้วคุณไปหูมั่วผู้หญิงไปทั่ว
เอาแล้ว
ไอ้ฟอย
เอาแล้ว
กูเนี่ยเป็นเพื่อนมึงนะแล้วกูทักมึงไปใน IG Story นะแล้วกูเป็นห่วงเป็นใยมึงนะ มึงตอบกูมา ใช่ไหม
โอ้ย
จริงหรือไม่ จริงหรือไม่ฟอยชอบมั่วผู้หญิงจริงหรือไม่ จริงหรือไม่
โอ้ยแดงเถือกเลยอะ
จริงไหมครับ
ไม่จริง
เฮ้ย
ผมไม่ได้ชอบมั่วผู้หญิง
พี่ซานีเล่าเลยพี่
ผู้หญิงเขาเข้ามาหาผมผมก็ entertain ก็แบบอ้าวสวัสดีครับก็เฮฮาแต่คือแล้วก็สวัสดีครับก็ชนแก้วคือเราก็รับแขกไง
ไม่ entertain
ไม่เพื่อนมึงใช้คำว่า entertain ไม่ถูก
ใช้คำว่าอะไร
มึงเนี่ยอย่างเงี้ย
เฮ้ย
ใช้คำว่า entertain ได้ไง
อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรครับ
เราก็เต้น
เดี๋ยวนะ มาคนเดียวได้สองเด้งเลยอ่ะอุ้ย
อุ้ยคุ้มค่าตัวเลยอ่ะ
เดี๋ยวจะหาว่าไม่แฟร์
ยังไง
ล้วงเขาคืนสักหน่อยสิครับ
ขอโทษขอโทษขอโทษ
อันนี้เนี่ยนะ
ปิดไข่ ปิดไข่
คุณซานิ
ขอโทษ
จริงหรือไม่
อุ้ยกลัวฝั่งกูอีก
คุณเคยจกกับผู้หญิงบนเครื่องบิน
อุ้ย
พี่แป๊ก
พี่ซานีครับจริงหรือไม่เคยจกกับผู้หญิงบนเครื่องบิน
คุณมาตรงนี้เอานิ้วมาใส่นี่ก่อน มาก่อนคุณจะตอบมันจะได้ดูขึ้นหัวใจคุณด้วย
มา
มันวัดจริงป่ะเหรอ
คุณ
จ้ะ
เราใช้คำว่าจูจีกับผู้หญิงดีกว่า
จูจี
คุณจูจี
จูจีกับผู้หญิงบนเครื่องบิน
โอ้
มันเพิ่งเดินลงมาเปล่าหัวใจมันยังเต้นแรงอยู่
เหนื่อยว่ะเพื่อนกูเหนื่อย
จริงหรือไม่ครับพี่ซานิเคยจูจีกับผู้หญิงบนเครื่องบิน
จ้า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 
กูไม่น่าเล่าเลย จริง
โอ้
จริงค่ะ
บนเครื่องบินนี่คือแบบตรงที่นั่งเลยเหรอ
เป็นยังไงคุณไปจูจียังไง
ไม่ต้องเลยมึงอ่ะก็คือน่ารักอ่ะ
ครับ
แล้วรู้จักเขาได้ยังไง
ไม่นิดหน่อยนะ
แฟนเหรอหรืออะไร
อีพี่แป๊กจะเอาไหมในห้างอ่ะจะเอาไหมจะเอาไหมมึงอ่ะ
เหมือนเรื่องยิ่งยาวขึ้นเรื่อยๆอ่ะก็มีนิดนึง
มีนิดนึง
หอมปากหอมคอ
คือเคยจูจีเคยจูจีเอาเป็นว่าซานิเนี่ยก็เป็นคนที่เดาทางเพศตัวเองไม่ค่อยได้ แล้วก็ในช่วงก่อนหน้านี้เราก็จะมีแบบคบผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยบ้างซึ่งก็จะมีแบบไปนู่นไปนี่ไปทงไปเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้าง
มีบ้างนิดหน่อย
ยอมรับเอานิ้วเดียวก็พอ
โอเคเราล้วงความลับพี่ซานิแค่นี้
แค่นี้เหรอ
แค่นี้พอแค่นี้พอความลับหมดหรือยัง
หมดแล้วดิ
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
ยังมีอีกเยอะ
เรียกว่าโดนล้วงกันทั่วหน้าเลยทีเดียวครับในรอบนี้วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณซานิที่มาเป็นบุคคลปริศนาให้กับบัดดี้ตีไข่ในวันนี้